ปึ๊บ ถือ
โอเค มาแล้วครับ วันนี้ มานั่งกินจำปาดะอย่างมีความสุข นอกจากจำปาดะสายพันธุ์ดีจากอำเภอกระปง จังหวัดพังงาแล้ว นะครับ ก็ได้นั่งกินกับ ผู้พันจอด ที่กิติชัยใสสะอาด ซึ่งเป็นคนพื้นเพจาก จังหวัดสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชเนี่ย ได้เห็นจำดะ
บ้านเดิมสุราษฎร์
ได้กินจำปาดะเนี่ยมันจะมีความสุข
ใช่
ผมนี่บังเอิญว่าเป็นคนเกิด สงขลา สงขลาเนี่ยมันจะมีจำปาดะอร่อยอยู่ก็คือที่เกาะยอ
ก็ย่อ
แต่พูดถึงเกาะยอนี่ไม่ว่าจะเป็นลูกละมุดนะ
ลูกละมุด
อร่อย
ลูกละมุด
จำปาดะอร่อยปลากระพงอร่อยของเขานี่มันอร่อยหมดเลยเว้ยเกาะยอเนี่ย
อร่อย อร่อย
แต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงจำปาดะนะครับ เท่าที่ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยแล้วพอมาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ที่นิยมมากเลยนะขายกันในงานเดือน10เนี่ยช่วงนี้งานศาสตร์เดือน10ที่สมาคมชาวปักษ์ใต้เนี่ย เป็นหลายๆคันรถ10ล้อมาจากอำเภอลานสกา
โอ้ใช่ใช่
จังหวัดนครศรีธรรมราชโอ้โห มาเท่าไหร่ก็หมดนะ แล้วตอนหลังเนี่ยก็มีคนที่ แบบว่าลงทุนหน่อยก็ไปหาจำปาดะเกาะยอมาขายอันนี้มีไม่มากมาเท่าไหร่ก็หมด แล้วตอนนี้ที่มีชื่อเสียงมากเนี่ยจนกระทั่งจำปาดะลานสกาดูแผ่วๆไปคือจำปาดะจากอำเภอควนโดน
พัทลุง
จังหวัดสตูล
พัทลุง
เป็นแหล่งเลยแหล่งพอๆกับลานสกาเลยนะครับแต่เนี่ยวันนี้ผมก็ทดลอง แล้วว่าไอ้น้องเปียกสมชายเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันทำงานอยู่ที่องค์การโทรศัพท์แต่มันจะเก็บวันลาสะสมเอาไว้หมดเลย
อืม
แล้วก็ปีนึงเนี่ยมันจะได้มาขายจำปาดะ
อืม
สั่งจำปาดะมาขายมันก็เลย
ไปงานเดินสัตว์เดินสิ
รู้ว่า งานตัดเดือน10 มันรู้ว่าจำปาดะที่กระปงเนี่ยมันออกก่อน
อืม
ที่พังงาเนี่ยมันก็เลยซื้อมาก่อน ผมก็เลยอุดหนุนมา 4-5 ลูก แต่ วันเสาร์เนี่ยเสาร์วันที่เท่าไหร่นะพี่จอร์ดวันเสาร์ที่26 27เนี่ย 27ที่26ในวันเกิดป๋าเปรม
อ่า อืมอยู่กับคนสุข
ก็จะสั่งมาจากสตูล เอาละเว้ยของจริง
อืม
ตอนนี้ผลไม้ปักใต้ทุกอย่างเนี่ย น่าสงสารหมดอะ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ไป หลบจากครัวสหภาพไปช่วยขายมังคุดขายเงาะได้
เอาขายลอง
52 ตัน
ขายลองกอง
ลองกองนิดหน่อยแต่ตอนนี้มันเริ่มออกแล้ว
อืม อืม
ไม่ไหวเว้ย มันหนักแต่น่าสงสารนะทำอย่างมีความสุขกับพี่จอร์จ
ใช่
ทีนี้สัปดาห์นี้จำปาดะมันเริ่มออก
อ่า
ไออธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ย ไอ้นี่เงินเดือนเยอะนะ แต่ไม่รู้ทำไมมันต้องตั้งใจทำหน่อยครับท่านอธิบดี
คิดช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เนี่ยจำปาดะออกนะคราวนี้มันเป็นผมว่ามันเป็นหลายแสนกิโลอ่ะเฉพาะที่สตูลเนี่ยมันหลายแสนอยู่แล้วสตูลลานตะกาเนี่ยโอ้โห ต้องช่วยนะ เนี่ยแล้วมันไม่ได้นะพอถึงเวลาสุกมันสุกนะ
มันถูกแล้ว
มันสุกเนี่ยตอนนี้มันสุกแล้วดูเนื้อมาดูเนื้อใกล้ๆนี่ยอมรับเลยว่าจำปาดะที่เดิมที่เราเข้าใจว่าเกาะยอ ลานตะกาควรโดน เจอเข้าไปที่กระปงนี่
อร่อย อร่อย อร่อยจริง
ขนาดประธานสหภาพยังยอมเลยว่าอร่อย
อร่อยจริง
ผมก็ยอมเลยว่า
อร่อยจริง
แล้วเนื้อมันดี
ใช่เนื้อมันโอ้นิ่มหวานเจี๊ยบเลย
นะ เอา วันเสาร์นี้นะ เจอกันที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ใครอยากจะซื้อจำปาดะดิบก็ไปซื้อ แล้วใครอยากจะกินจำปาดะทอดสไตล์ทอดแบบสตูลก็คือแป้งบางๆมีให้กินผมจะไปทอดเองโอเคนะโอเคนะ
โอ้โห
ขอบคุณครับสวัสดีครับ